อันนี้คือที่มาว่าทำไมเฮ้ยค่าสัมบูรณ์ไปใส่เลขไหนแล้วเลขนั้นเป็นบวก Hello สวัสดีครับ พี่เทมคนเดิมนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนเทคนิคนะครับการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์นั่นเองเนาะคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเทคนิคในการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์และน้องจะไม่มีทางหลงนะหรือไม่มีทางงงในการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์อีกต่อไปอย่างแน่นอนนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปลุยดีกว่านะครับอ่ะ step แรกทุกคนครับพี่ต้องบอกว่าในข้อสอบ PAT 1หรือวิชาสามัญเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะสำหรับค่าสัมบูรณ์แน่นอน งั้นน้องต้องรู้นิยามของค่าสัมบูรณ์ก่อนครับทุกคน นิยามค่าสัมบูรณ์ก็คือนะครับ f ของ a ถ้าถอดออกมาแล้วได้ตัวเดิมนะครับก็ต่อเมื่อตัวข้างในหรือ a เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0เราจะปลดค่าสัมบูรณ์ทิ้งแล้วได้ตัวเดิม และถอดออกมาได้ตัวติดลบก็ต่อเมื่อตัวข้างในเนี่ยน้อยกว่า0ทุกคนโอเคปะจากนิยามของค่าสัมบูรณ์นะครับก็คือไม่ว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ยจะไปคร่อมเลขไหนเลขนั้นก็เลยต้องมีค่าเป็นบวก สมมุติเช่น f ของ5 f ของ 5 ได้ 5 ไงเพราะอะไรครับ เพราะว่า 5 ตัวเนี้ยมันเป็นไงมันมากกว่าเท่ากับ0ก็ถอดออกมาได้ตัวเดิม หรือแม้กระทั่งถ้าเป็น f ของลบ5ทุกคนครับลบ5มันน้อยกว่า0จริงปะเมื่อถอดออกมาต้องได้ถอดได้ตัวติดลบจริงปะก็กลายเป็นลบกับลบ5ลบลบ5ก็เลยกลายเป็นบวก5นั่นเองเนาะอันนี้คือที่มาว่าทำไมเฮ้ยค่าสัมบูรณ์ไปใส่เลขไหนแล้วเลขนั้นเป็นบวกโอเคไหมครับอ่ะทีนี้พอเป็นการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์วันนี้เราจะพูดถึงอสมการค่าสัมบูรณ์เนาะสำหรับสมการค่าสัมบูรณ์พี่เคยลงคลิปคอนเทนต์เรียบร้อยพวกเราก็ไปดูในช่องนี้เลยครับว่าคณิตมันโคตรง่ายทั้งในเพจและในช่อง YouTube นะครับนิยามต่อมาให้น้องต้องรู้เกี่ยวกับการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ก็คือนะครับถ้าเกิดว่า f ของตัวสักตัวหนึ่งที่อยู่ใน f พี่ติ้งต่างมาเป็นสี่เหลี่ยมเนาะมากกว่าหรือเท่ากับทุกคน มากกว่าหรือเท่ากับตัวข้างนอกพี่นิยามว่าให้พี่กำหนดให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วกันเนาะถ้าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้เนาะนะครับให้น้องแยกคิดครับโดยที่แยกเป็นตัวในแอปเนี่ยมากกว่าตัวข้างนอกโอเคป่ะอันนี้พี่ อาจจะเป็นมากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับเฉยๆก็ได้นะแล้วแต่นะครับโอเคป่ะ ถ้าเป็นมากกว่าแยกออกมาได้ตัวข้างในแอปเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับตัวข้างนอกอันนี้ถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับเนาะถ้าไม่มีเท่ากับน้องก็ไม่ต้องเขียนเท่ากับโอเคเปล่านะครับแล้วก็เชื่อมด้วยหรือครับเชื่อมด้วยหรือเนาะหรือ ถ้าทางเซตเขาเรียกว่า union จริงป่ะประมาณนี้เนาะ หรือกับอะไรครับตัวในแอปเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวข้างนอกที่มันติดลบโอเคไหมอันนี้สำหรับมากกว่าหรือเท่ากับนะหรือมากกว่าเฉยๆก็ได้นะครับ ถ้าน้อยกว่าล่ะถ้าน้อยกว่าน้องแยกออกมาเลยครับแยกมาเป็นตัวในแอปเนี่ยน้อยมากกว่าหรือเท่ากับตัวข้างนอกที่ติดลบแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวข้างนอกที่เป็นบวกโอเคไหมครับหรือไอ้เจ้าอันนี้นะครับเราสามารถยุบแยกออกมาเป็นทีละกรณีได้แต่ต้องเชื่อมด้วยและนั่นเองเนาะก็คืออีเซียวนี้นะครับอีฝั่งซ้ายเห็นไหมครับลบสามเหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับสี่เหลี่ยมและ ไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือตัวใน absolute สามเหลี่ยมคือตัวข้างนอกโอเคไหมครับ ทีนี้หลักการแก้เพื่อไม่ให้น้องหลงทางหรือหลงเข้าป่าไปก็คือทุกคนครับ มีหลักการแก้3 trick ง่ายๆ ก็คือ ถ้าเกิดว่าในโจทย์เนี่ยมีค่าสัมบูรณ์ตัวเดียว ให้เราใช้นิยาม นิยามของเราคือตัวไหน นิยามคือตัวกรอบเขียวนี้ ถ้าเป็นมากกว่าหรือมากกว่าเท่ากับก็ใช้อีหรือนี้ ถ้าเป็นน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับก็ใช้อีเจ้าอันนี้เนาะแรกคือ intersect นั่นเองเนาะ เอาช่วงคำตอบ เอา2ฝั่งไม่2กรณีมา intersect กัน โอเคไหมถ้าอันนี้เอามาหรือกันหรือเอามา union กันนั่นเอง โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่า2ฝั่งนะครับเป็น absolute ทั้งคู่ทุกคนหมายว่าตรงเครื่องหมายตรงกลางจะเป็นน้อยกว่าหรือมากกว่าก็แล้วแต่นะครับ ให้น้องยกกำลังสองสองข้างเพื่อให้ square root เอ้ยไม่ให้โทษทีไม่ใช่ square root เพื่อให้อะไรครับ ค่าสัมบูรณ์มันหายไปนะครับ เพราะว่าเรามีสมบัติค่าสัมบูรณ์ก็คือนะครับ f ของ a กำลังสองเท่ากับอะไรครับ a กำลังสองนั่นเอง โอเคปะยกกำลังสอง f ก็หายไป โอเคเนาะ และสุดท้ายครับ กรณีที่ 3 ก็คือถ้าค่าสัมบูรณ์มีหลายตัวพี่แนะนำเลยครับ แยกกรณีคิด โอเคป่ะ เดี๋ยววันนี้พี่มีโจทย์ทั้ง 3 รูปแบบให้น้องฝึกทำแน่นอนนะครับอ่ะพูดถึงนะครับเรื่องโจทย์ก็ไปลุยเลยดีกว่าทุกคน ไปลุยกันเลยนะครับมาดูข้อตัวอย่างที่ 1 กัน ข้อที่ 1 f ของ x ลบ2น้อยกว่า 4 ทุกคนกวาดสายตาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นน้อยกว่า ถ้าเป็นน้อยกว่าต้องใช้ไงครับ ตัวข้างในอะไรเอ่ย เป็นน้อยกว่าย้อนกลับไปดู ถ้าเป็นน้อยกว่าเนี่ยตัวข้างในแอปจะต้องมากกว่าเท่ากับตัวข้างนอกติดลบ แล้วก็น้อยกว่าตัวข้างนอกที่เป็นบวก ฉะนั้นทุกคนครับตัวในแอปก็คือ x ลบ2งั้นพี่ก็เลยได้ว่าทุกคน เรียกว่า x ลบ2คือตัวที่อยู่ในแอปจริงไหมก็เลยนะครับมากกว่านะครับมากกว่าตัวข้างนอกคือ4เนาะมือก็ติดลบมากกว่าตัวข้างนอกติดลบ แล้วก็น้อยกว่า 4 นั่นเองเนาะโอเคปะอ่ะเสร็จแล้วน้องก็จัดการย้ายลบ2ไปบวกตลอดทั้งสองข้างก็กลายเป็นลบ2น้อยกว่า x น้อยกว่า 6 จบแล้วทุกคนครับ x ก็มากกว่าลบ2ก็น้อยกว่า 6 ดังนั้นเวลาตอบเนี่ยเขาจะนิยมตอบกันเป็นหลินหุ้ยก็คืออะไรนั่นเองช่วงๆทุกคนครับ มุกหรือเปลือกหอยนะครับโอเคปะนิยมตอบเป็นช่วงๆก็ x อยู่ระหว่างไหนครับเวลาตอบเนาะ x อยู่ในช่วงเปิดลบ2กับเปิด 6 เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย อันนี้คือวิธีแรก โอเคไหมครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ถ้าเกิดว่าเป็น x ลบ3มากกว่านะครับ มากกว่าอะไร มากกว่า x ลบ5ทุกคนครับสังเกตว่าอันเนี้ยนะพี่ขอเปลี่ยนได้ไหมพี่ขอนิยามใหม่นิดนึงเนาะอันนี้มันจะซ้ำไงพี่ขอเปลี่ยนเป็นมากกว่าอันนี้คือนิยามของมากกว่าและจริงมาพี่ขอสลับข้างนิดนึงเนาะมีลบกลางคันด้วยเพื่อให้มันเปลี่ยนไปนะเพื่อให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นมากกว่าเราจะได้ว่าตัวข้างในแอปเป็นไงครับ ตัวข้างในแอปต้องเป็นไง ตัวในแอปก็คือ x ลบ5เนาะ x ลบ5จะต้องมากกว่าตัวข้างนอกจริงไหมครับมากกว่าตัวข้างนอกจริงไหมถ้าไม่คล่องย้อนกลับไปดูนิยามนี่ครับถ้าในแอปนะครับตัวในแอปมากกว่าก็จะได้ตัวข้างในแอปเนี่ยมากกว่าตัวข้างนอกหรือตัวข้างในแอปเนี่ยน้อยกว่าตัวข้างนอกติดลบ งั้นพี่ก็ได้ว่าตัวข้างในแอปมากกว่า x ลบ3หรืออะไรครับหรือกับตัวในแอปก็คือ x ลบ5เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับตัวข้างนอกติดลบเนาะติดลบ x ลบ3แบบนี้โอเคป่ะอ่ะแยกคิดทีละกรณีนะครับพี่ย้าย x ไปลบแล้วทุกคนครับอันนี้ย้าย x ไปลบเนาะก็เหลือจูนมากกว่าย้ายลบ5ไปบวกลบ3บวก5ก็กลายเป็น2เฮ้ย0มากกว่า2จริงไหมเนี่ยไม่จริงนะอันนี้0ไม่ได้มากกว่า2งั้นกรณีนี้ใช้ไม่ได้เพราะ0มิได้มากกว่า2โอเคป่ะ อ่ะเหลืออีกกรณีหนึ่งครับเมียนเชื่อมด้วยหรือเนาะอีกกรณีหนึ่งเราย้ายข้างนิดนึงเนาะแต่ก่อนย้ายข้างพี่ขอเอาลบคูณแจกเข้าไปอันนี้ไม่มีเท่ากับนะพี่เบลอเลยเขียนเท่ากับทำไมนะครับน้อยกว่าลบ x แล้วก็ลบลบเป็นบวก3โอเคป่ะตรงนี้ไม่งงเนาะพี่ย้ายลบ x มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะกลายเป็น 2x แล้วก็ย้ายลบ5ไปบวกกับ3ก็กลายเป็น8ป่ะเป็น8เนาะโอเคป่ะ แล้วย้าย2ไปหารครับงั้น x ก็เลยน้อยกว่า4งั้นคำตอบจบแล้วนะครับแสดงว่า x ของเราก็ตอบเป็นช่วงๆนั่นเองเนาะหรือหลีหุยโอเคไหมครับ x ก็เลยอยู่ในช่วงเปิดลบ infinity นะครับกับอะไรเอ่ยกับเปิด4เผื่อบางคนงงมันคือแบบนี้ทุกคนครับถ้าวาดเส้นจำนวนเนาะมันคือ4ตรงนี้ x น้อยกว่า4คือมันพุ่งไปทางฝั่งซ้ายโอเคป่ะมันก็เลยตอบเป็นช่วงนี้ขึ้นมานั่นเองเนาะเปิดลบ infinity กับเปิด4โอเคเปล่าโอเคป่ะอ่ะเพื่อความชัวร์น้องเช็คคำตอบก็ได้จะได้รู้ว่าไอ้ช่วงที่เราหามาได้มันถูกหรือเปล่ามีช่วงไหนที่อยู่ในเลขนี้บ้างก็ต้องเป็นอะไรครับลอง0ดีกว่า0อยู่ในช่วงนี้แน่นอนเนาะคิดเลขง่ายดีสมมติว่าถ้าเกิดพี่แทน x เป็น0ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็น0ลบ3จริงไหมน้อยกว่า0ลบ5จริงไหมปรากฏว่าจริงจริงไหมครับเพราะว่า0ลบ3ก็ติดลบ3 0ลบ5ก็ลบ5ถอดได้ออกมาก็ได้5ซึ่งลบ3น้อยกว่า5จริงแสดงว่าเราคิดถูกโอเคปะแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ไปดูกรณีถัดมา กรณีที่3นะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันเป็น absolute ทั้งคู่เมื่อเป็น absolute ทั้งคู่งั้นมันการันตีแน่นอนว่ามันต้องมีค่าเป็นบวกเมื่อมีค่าเป็นบวกเราก็จัดการยกกำลังสองสองข้างไปเลยครับพอยกกำลังสองสองข้างปุ๊บ absolute หายไปเหลือ 2x ลบ1กำลังสองเนาะน้อยกว่าเท่ากับนะครับ x ลบ3ทั้งหมดกำลังสองแต่ทุกคนครับพี่รู้นะว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะกระจายกำลังสองสมบูรณ์จริงไหมอย่าเพิ่งกระจายนะครับงั้นพี่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นให้เราย้ายฝั่งไปก่อนย้ายฝั่งมาอยู่ด้วยกันเนาะก็จะกลายเป็น 2x ลบ1ทั้งหมดกำลังสองนะครับลบกับ x ลบ3ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าเท่ากับ0โอเคปะทำไมพี่ถึงย้ายแบบนี้เพราะพี่จะใช้สูตรนะครับผลต่างกำลังสอง อ่ะทุกคน a กำลังสองลบ b กำลังสองมันคืออะไรเอ่ยมันคือหน้าลบหลังหรือ a ลบ b คูณกับ a บวก b นั่นเองเนาะผลต่างกำลังสองแล้วน้องดูดิอีก้อนนี้ทั้งก้อนมันก็เปรียบเสมือน a ป่ะเปรียบเสมือน a เนาะอีก้อนนี้ทั้งก้อนมันก็เปรียบเสมือน b จริงเปล่าเมื่อเปรียบเสมือน a กับ b กันพี่ก็แยกเป็น2เล็บได้เลยครับ ก้อนแรกเนาะ 2x ลบ1ก็ลบกับ x แล้วก็ลบลบกับบวก3จริงไหมลบลบกลายเป็นบวกแล้วก็กลายเป็น 2x นะครับบวกกับ x แล้วก็ลบ3จริงป่ะน้อยกว่าเท่ากับ0โอเคป่ะตรงนี้ไม่งงเนาะอ่ะคิดเลขต่อเลยครับตรงนี้เป็น 2x ลบ x ก็เหลือ x เดียว x เดียวลบ1บวก3ก็บวก2เรียบร้อยโอเคป่ะ นะครับอีกวงเล็บ1 2x บวกกับ x เนาะเฮ้ยพี่ลืมเขียนลบ1ป่ะลืมเขียนลบ1เฮ้ยวันนี้เบอร์เบอร์เฮ้ย <laughs> 2x ลบ1เนาะแล้วก็บวก x ลบ3เนาะอ่ะโอเค 2x บวก x ก็กลายเป็น 3x นั่นเองจริงไหมลบ1ลบ3เป็นลบ4แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0แล้วแน่นอนครับ step นี้ทำไงต่อนะ จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0เพราะเป็นรูป factor แล้วนะเพื่อหาค่าวิกฤตจับเท่ากับ0ปุ๊บอ่ะจับเท่ากับ0หมดเลยทีนี้ก็ x เป็นลบ2เนาะส่วนอันนี้ x เป็นอะไรเนี่ย x จะกลายเป็น4ส่วน3งั้นเอามาพอดเส้นจำนวนข้างๆทุกคนครับฟึบนะครับก็จะมีลบ2กับ4ส่วน3แล้วขวามือสุดใส่บวกลบแล้วก็บวกจริงเปล่าจริงเนาะแล้วโจทย์ต้องการน้อยกว่าเท่ากับ0ระบายทึบครับปุ๊บ เอาช่วงที่มันเป็นลบนั่นเองเนาะดังนั้น x ก็เลยตอบปิดลบ2กับปิด4ส่วน3นั่นเองเป็นอันเสร็จสิ้นข้อนี้โอเคปะไม่ยากใช่ปะเสร็จแล้วเนาะอ่ะทีนี้มาดูกรณีที่4ครับกรณีแบบนี้หลายๆคนชอบผิดนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกรณีนี้นะ f ของ x ลบ1ครับน้อยกว่า f ของ x บวก2บวก1ทุกคนหลายคนจัดการยกกำลังสองแม่งเลยใช่ไหม <laughs> ทุกคน มันยกกำลังสองยังไม่ได้จริงไหมเพราะอันนี้มันพ่วงอะไรมาด้วยมันพ่วง1มาด้วยถ้า1มันอยู่ข้างในแอปนี่มันยกกำลังสองได้ทันทีจริงไหมครับเมื่อยกกำลังสองไม่ได้เราต้องแยกกรณีคิดแต่ก่อนจะแยกกรณีคิดให้น้องๆเนี่ยทุกคนจับตัวในแอปเนี่ยเท่ากับ0ก่อน จับตัวในแอปเท่ากับ0เพื่อจะได้แก้ค่าวิกฤตว่าข้างในแอปเนี่ยอันไหนมันเท่ากับ0บ้างวะโอเคป่ะพอพี่จับเท่ากับ0จะได้ x เป็น1ป่ะอีนี้ได้ x เป็นลบ2เนาะแล้วพวกเราก็มาเขียนเส้นจำนวนทุกคนครับ จะได้แบ่งเป็นกรณีนะครับ มันก็มีกรณีไหนบ้างมีกรณีที่เป็น1อันนี้เป็นลบ2เนาะอันนี้เป็นลบ2นะครับมี1กับลบ2นั่นเองนะครับก็จะมีลบ2ตรงนี้แล้วก็มี1ตรงนี้ครับโอเคป่ะน้องต้องแบ่งช่วงคิดว่า x ของเราเนี่ยอาจจะอยู่ช่วงนี้ก็ได้ก็คือช่วงที่ x เนี่ยเป็นไงมากกว่าเท่ากับ1อันนี้ช่วงนี้ x เป็นไงครับ x เนี่ยมากกว่าลบ2แล้วก็น้อยกว่า1จริงป่ะแล้วก็ช่วงที่ x เป็นไงนะ x น้อยกว่าเท่ากับลบ2นั่นเองโอเคป่ะแบ่งช่วงคิดแบบนี้ทุกคนฉะนั้นอ่ะกรณีที่1กรณีนี้ละกันนะครับ x ที่น้อยกว่าเท่ากับลบ2พอตอนที่น้องแบ่งกรณีเนี่ยน้องจะต้องถอดค่าสัมบูรณ์ออก แต่ก่อนจะถอดน้องก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวในค่าสัมบูรณ์เป็นบวกหรือเป็นลบจริงป่ะ ซึ่ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2ก็ ประมาณเป็นอะไรเดียวลบ3แล้วกันเนาะลบ3พอเอาลบ3แทนเข้าไปในนี้ติดลบแน่นอนพอติดลบแน่นอนทุกคนดูให้ดีๆเป็นลบ3ลบ1ลบ4ติดลบแน่นอนงั้นถอดออกมาได้ตัวติดลบงั้นกรณีแรกกรณีที่1กรณีที่1เนาะคือกรณีที่ x เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับลบ2โอเคปะ พอน้องถอดออกมาแล้วนะครับมันต้องติดลบแน่นอนติดลบ x ลบ1โอเคปะ แล้วก็น้อยกว่าตรงนี้ถ้าน้องแทนด้วยลบ3สมมติเนาะลบ3ก็ติดลบด้วยจริงปะพอติดลบปุ๊บปลดออกมาก็ได้ตัวติดลบครับ ติดลบเนาะติดลบ x บวก2แล้วก็บวก1ครับ พอน้องถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาแล้วน้องก็คิดปกติเอาลบคูณเข้าไปลบ x นะครับบวก1เนาะแล้วก็น้อยกว่าลบ x นะครับลบ x แล้วก็ลบ2แล้วก็บวก1ลบ x ย้ายลบ x หายจริงป่ะ นะครับแล้วก็อันนี้กลายเป็น1จริงป่ะ1น้อยกว่าลบ2บวก1ก็กลายเป็นลบ1ป่ะ ตรงนี้ไม่งงเนาะไม่งงนะครับ พอเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บทุกคน1น้อยกว่าลบ1จริงป่ะไม่จริงนะทุกคนครับงั้นกรณีนี้ก็ใช้ไม่ได้โอเคป่ะต่อไปกรณีที่2ครับกรณีที่2กรณีที่2เป็นกรณีที่นะครับ x เนี่ยน้อยกว่าลบ2แล้วก็น้อยกว่า1นะครับก็เอาเลขที่อยู่ในช่วงนี้ไปแทนเลขไหนที่อยู่ในช่วงนี้ก็0ไงแทน0ง่ายกว่า0อยู่ในช่วงนี้แน่นอนเนาะถ้าพี่เอา0ไปแทนก็กลายเป็น0ลบ1จริงปะก็ติดลบงั้นถอดได้ออกมาเวลาเราปลดทิ้งต้องได้ตัวติดลบเนาะก็เป็นลบนะครับ x ลบ1โอเคปะน้อยกว่าถ้าเอา0ไปแทนถ้าเอา0ไปแทนได้อะไรครับ0ไปแทนก็เป็นบวกจริงไหมครับปลดออกมาได้ตัวเดิมเลย x บวก2แล้วก็บวก1อ่ะเอาลบคูณแจกเข้าไปทุกคนครับเป็นลบ x บวก1เนาะน้อยกว่า x บวก3โอเคเปล่า เสร็จแล้วพี่ย้าย x ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะกลายเป็นลบ 2x นะครับแล้วย้าย1มาลบกับ3ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็นลบนะเป็นลบหรือเป็นบวกเป็น2เนาะ ย้าย1ลบออกจาก3ไงนะครับแล้วพี่ก็ย้ายลบ2ไปหารจริงปะก็กลายเป็น x นะครับแต่การเราเอาลบ2ไปหารเนี่ยเครื่องหมายต้องเปลี่ยนแล้วจริงปะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น x เนี่ยจะต้องมากกว่าลบ1โอเคปะอันนี้อีกกรณีหนึ่งงั้นตอนนี้เราได้คำตอบเป็นกรณีนี้ละ x ต้องมากกว่าลบ1ลองมาคิดอีกกรณีหนึ่งคือกรณีสุดท้ายครับ กรณีสุดท้ายก็คือกรณีที่ x มากกว่าเท่ากับ1ครับกรณีที่3กรณีที่3ก็คือนะครับ x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ1 x มากกว่าเท่ากับ1ก็ลอง x เป็น2ก็ได้ถ้า x เป็น2ออกมาปุ๊บอันนี้ได้บวกแน่นอนจริงปะ งั้นปลดมาได้ตัวเดิมครับเป็น x ลบ1นะครับน้อยกว่าอันนี้ x เป็นบวกแน่นอนเนาะเป็นบวกแน่นอนปลดมาได้ตัวเดิมเป็น x บวก2บวก1ทุกคน ทุกคนแล้ว x ลบ x ทิ้งไปจริงไหมก็เหลือลบ1น้อยกว่า2บวก1ก็เป็น3โอเคปะซึ่งลบ1เนี่ยมันน้อยกว่า3อยู่แล้วปะน้อยกว่า3อยู่แล้วงั้นเป็นจริงเสมออยู่แล้วเราก็เลยเอาเฉพาะช่วงคำตอบที่เรา ได้เนี่ยเอามาตอบเลยดังนั้นทุกคนครับ x ของเราก็เลยอยู่ในช่วงไหนอยู่ในช่วงเปิดลบ1แล้วก็เปิด infinity จบสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแบบนี้โอเคปะนะครับอันนี้คือการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ทั้งหมดเนาะถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือจะทักแชทหาพี่ที่ก็ได้เลยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่อยู่ใน YouTube เนาะแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักนะครับแล้วเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปพร้อมๆกันแล้วเจอพี่ใหม่คลิปหน้านะครับสู้ๆนะทุกคนถ้าใครที่เป็นเด็ก64เด็ก65ที่เตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยผ่านเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆเอาใจช่วยครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ